เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้นะผมก็อยู่กับผมนะครับ UnicornZing นะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตรถตัวเองนะครับเป็นรถ110นะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องนะฮะ นี่ก็ตอนนี้ผมจะให้ดูรถนะฮะว่าเดิมๆมันเป็นยังไงนี่นะครับผมก็สภาพก็ประมาณนี้เลยนะก็เดิมๆที่ออกจากศูนย์มาก็จะเป็นตัวล้อซี่นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู นี่ เป็นตัวล้อซี่อย่างนี้ครับตอนนี้ก็เห็นแปลกตาหน่อยนะบางคนหน้าผมก็ได้เปลี่ยนเป็นสีเทานะครับผมแล้วก็ล้อแม็กแล้วก็ใส่ท่อ kman นะครับผมที่ ต่างจากเดิมไปแล้วก็กรอบทะเบียนอิฐศาลายาด้วยนะฮะนี่ อิฐศาลายานะฮะล้อแม็กไม่ใช่ของผมนะครับผมได้มาจากประธานทรงเอนะครับแชมป์ยกล้อแห่งวงการประเทศไทยนั่นก็คือพี่โดมอนของผมนั่นเองนะฮะ ได้นะเขาก็ได้ให้ผมยืมใส่นะเดี๋ยวผมก็จะซื้อใส่แล้วแต่ผมตอนนี้ยังสับสนอยู่เลยจะเอาล้อแม็กหรือล้อซี่ดีแต่ว่าล้อแม็กก็ดีนะผมรู้สึกว่าปลายมันไหลดีนะแต่ว่าขึ้นเนินก็ไม่ได้แดกเขาเลยนะฮะนี่เดี๋ยวเรามาโชว์ดูว่าล้อลื่นไม่ลื่นนะ นี่นะเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะว่าล้อลื่นไม่ลื่นนะ โอ้ล้อลื่น ก็นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันเลยเครื่องนะก็เป็นเครื่องเดิมนะครับแต่ว่าเดิมก็จะแปลกตาหน่อยนะเครื่องก็เป็นเครื่องเดิมนะครับแคมตัวเดียวนะครับ2ตัวขับไม่ได้นะ ก็คันนี้ GPS ก็ไม่เท่าไหร่ครับก็240อ่ะ ก็ท่อตอนนี้นะครับก็เป็นท่อ kman นะครับผมซื้อมาจาก Lazada นะ600 บาทเองนะครับน้องๆท่อ kman แต่ไม่ดังมากนะครับเป็นผ่าหมกนะฮะ เสียงเพราะๆเลยนะวัยรุ่นก็โอเคครับเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงท่อเลยนะนี่เดี๋ยวฟังเสียงท่อให้ดู สตาร์ทรุ่นนี้สตาร์ทมือนะครับ <coughs> เท้าดีกว่า เท้าดีกว่า นี่เดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อเลย ท่อเงียบๆนะครับเงียบๆทุ้มๆหน่อยๆ โอเค เดี๋ยวผมขับให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า เจ้า LD ของผมคันนี้มันจะแรงสักขนาดไหนครับต้อง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เจ็ด อ๋อ อ๋อ
ก็โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ที่ผมมาอัปเดตรถตัวเองก็อัปเดตนะก็มาอัปเดตรถตัวเองประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบหรืออยากให้ผมทำอะไรกับรถคันนี้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องบทไปครับบ๊ายบาย